สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอ็ม ร้อยลี้ Channel ครับกับร้อยลี้ Fishing Camp ครับวันนี้ผมมีโอกาสพาเพื่อนๆมาที่จังหวัดกระบี่ครับผมโดยที่วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเกาะลันตานะครับจะพาเพื่อนๆมารีวิวจุดกางเต็นท์นะครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่าคือมุมถ่ายรูปเยอะมากส่วนการเดินทางมาเนี่ยนะครับก็เพื่อนๆวิ่งตรงจากกระบี่มานะครับมุ่งหน้าจะไปทางเอ่อตรังนะครับจะเข้าตรังแต่ว่ามันจะเจออำเภอเกาะลันตาเลี้ยวขวาอำเภอเกาะลันตาครับแล้วก็เข้ามาโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องข้ามเกาะนะครับตรงนี้จะอยู่ฝั่งแผ่นดินนะครับไม่ต้องข้ามเกาะแล้วก็เปิด จี พี เอส ไปที่ตรงนี้เลยครับ Seven Heaven Camping Lanta ตามที่ผมลงไว้ให้นะครับก็คือมาถึงจุดตรงนี้เลยนะครับนี้ผมเข้ามาที่หน้าทางเข้าของจุดกางเต็นท์ยี่สิบเอ็ดไร่นะครับพื้นที่กางเต็นท์นะครับในนี้จะมีทั้งบาร์นะครับแล้วก็มีคาเฟ่นะครับสำหรับให้คนนอกนะครับเข้ามาถ่ายรูปนะครับกินกาแฟกาแฟอะไรด้วยนะ ทุกจุดของพื้นที่เนี่ยนะครับก็คือสามารถกางได้หมดเลยนะครับตรงนี้จะเป็นโซนที่สองนะครับส่วนโซนแรกเนี่ยจะอยู่ที่เพื่อนๆเห็นสีสันอะไรตรงนู้นนะเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปชมนะครับตรงนู้นเนี่ยจะเป็นบาร์นะครับแล้วก็เป็นคาเฟ่นะครับ ในส่วนของบริเวณตรงโซนที่สองเนี่ยเขาจะทำห้องพักไว้ด้วยนะครับมีประมาณสามห้องนะครับอย่างห้องที่เพื่อนๆเห็นห้องนี้เนี่ยนะครับราคาห้าร้อยบาทต่อหนึ่งคืนพักได้สองท่านนะครับก็จะมีมุมนั่งเล่นเก๋ๆส่วนตัวนะครับที่นอนเป็นที่นอนสองชั้นนะครับ มีเครื่องปรับอากาศข้างในนะครับที่คุมๆอยู่นี่นะครับ จะเป็นอ่างจากุชี่นะครับ เป็นระบบชายหาดส่วนตัวนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาปะปนนะครับ และนี่เป็นห้องน้ำของโซนที่สองครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมข้างในห้องน้ำกันนะครับห้องน้ำตรงนี้จะมีสามห้องนะครับ ห้องอาบน้ำไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีที่แขวนผ้าให้มีฝักบัว อันนี้ห้องแรกนะครับ ห้องที่สองเป็นชักโครกครับ สะอาดอยู่ สีสันสดใสด้วย ห้องที่สามก็เป็นชักโครกเหมือนกันนะครับ รถไฟ ทุกจุดในพื้นที่ยี่สิบเอ็ดไร่เนี่ยก็จะมีอะไรเก๋ๆแบบนี้ครับวางกระจายกันออกไปนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ถ่ายรูปนะครับ และนี่คือเต็นท์ที่ผมมากางนะครับ รับลมสบายๆเย็นมากนะครับเพราะว่าไม่ต้องกลัวร้อนครับเพราะด้านบนเนี่ยก็จะเป็นทิวสน นะครับ สบายมากจริงๆครับเพื่อนๆอากาศเย็นมากนะครับตอนนี้เป็นหน้าร้อนก็จริงนะครับแต่ว่าอากาศเนี่ยเย็นสบายหายห่วงเลยนะครับแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับ เพื่อนๆที่ สายไฟสั้นไม่ต้องกังวลนะครับเพราะเขาจะมีจุดบริการปลั๊กไฟแบบนี้นะครับ นี่และยังไม่พอนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆต้องไป ไปกางเต็นท์ตรงนู้นไกลๆนะครับทางจุดกางเต็นท์เนี่ยเขามีสายไฟนะครับเขาจะมาล่ามจากจุดเนี้ยไปหาเพื่อนๆเขาให้เพื่อนๆเลือกที่กางก่อนนะครับแล้วเขาก็จะล่ามไปให้นะครับนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องไฟนะครับ ระหว่างที่ผมพูดเนี่ยอาจจะมีเสียงลมแทรกนะครับเพราะว่าผมอยู่ ชายทะเลเลยนะครับอยู่ติดชายหาดเลยก็จะมีลมอยู่ตลอดนะครับและนี่คือบริเวณลานกางเต็นท์ครับของ Seven Heaven Camping นะครับลันตานั่นเอง ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปเดินชมบรรยากาศทะเลที่เกาะลันตาครับผมยามเย็น เหมือนครึ้มๆมาวันนี้ น้ำขึ้นถึงนี่เลยนะครับ เนี่ย น้ำขึ้น จนที่เพื่อนๆเห็นขอบตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นบริเวณชายหาดส่วนตัวนะครับกว้างมาก สุดลูกหูลูกตาเลย ที่ผมชอบตรงนี้คือเป็นหาดส่วนตัวครับ แล้ววันนี้เหมือนผมอยู่กับน้องจิ๊บสองคน
โรแมนติกมาก <chuckles>
ทั้งหาดเลยเนี่ยเป็นไงโรแมนติกสุดๆ
อันนี้คือแบบเป็นเหมือนหาดของเราเองสองคนที่แบบว่าเราสองคนมาซื้อไว้เมื่อแบบสองปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลมเย็นมาก
บรรยากาศยามเช้าครับเพื่อนๆ อากาศตอนเช้าเย็นมากเออเดี๋ยวพูดให้ฟังเรื่องเมื่อคืนก่อน เมื่อคืนตอนนอนอากาศเย็นมากเลยนะ คือเย็นเลยสวัสดีครับเพื่อนๆเช้าวันที่สองแล้ววันนี้ครับผม กับ Seven Heaven Camping ลันตาครับผมสภาพตอนเช้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย หน้าตาก็ยังไม่ได้ล้างน้ำยังไม่ได้อาบ เดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำทะเลครับ ผมคิดว่านอนทะเลหน้าร้อน มันจะร้อน ไม่ร้อนเลย อากาศเย็นเนี่ยตอนนี้หกโมงเช้านะครับอากาศที่นี่เย็นเย็นนี่ไม่ใช่หนาวนะคือเย็นกำลังสบายครับกำลังแบบกำลังสบายสบายพอดีพอดีเลยอะ แล้วก็ พัดลมเอามาเนี่ยผมไม่ได้เปิดเลยอะอืมคืออากาศมันเย็นนะครับแล้วผมเปิด เปิดไอ้ ไฟชีทไว้ไงเหลือไว้แต่มุ้งครับเนี่ย เปิดไฟชีทไว้อย่างเงี้ยเหลือไว้แต่มุ้งลมเข้าอันตัวอะไรอยู่ในเต็นท์มันอะ <laughs> ครับผมไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปรีวิวลานกางเต็นท์อีกโซนหนึ่งอันนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะเป็นโซนสองนะครับ แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งที่เป็นส่วนของบาร์แล้วก็คาเฟ่ ด้านหน้า นะครับ ที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย ถูกใจสาวๆแน่นอนผมการันตี เพราะว่าโน่นครับรีบเดินไปนู่นแหละ ถ่ายรูปถ่ายรูปสาวๆชอบถ่ายรูป ไปครับเดี๋ยวผมพาไปเดินชมห้องน้ำ ของ อีกโซนหนึ่งตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะครับเพื่อนๆ นี่เป็นบาร์ด้วยเป็นคาเฟ่ด้วย จุด แล้วก็กิจกรรมครับถ้ามาเด็กๆมาด้วยหรือว่ามากันเป็นหมู่คณะนี่เห็นไหมมีอันนี้เล่นฟรีหมดเลยนะครับนวมบอลวอลเลย์บอลนะครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร จานร่อน ใช่ป่าวะ <laughs> ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรมีหมดครับจักรยานใช้ได้นะครับ ทุกจุดตรงเนี้ย ทุกจุดตรงนี้เนี่ยก็คือกิจกรรมตรงนี้เล่นฟรีหมดเลยครับผม กิจกรรม นี่ มีตีแบดด้วย ครับ เรือคายักที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็เล่นได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับปกติถ้าไปที่อื่นเนี่ยเขาจะคิดชั่วโมงละ สองร้อยโดยประมาณนะ ที่นี่ฟรีครับ เสื้อชูชีพ เล่นฟรีเลยอะไรที่วางอยู่ในบริเวณของลานกางเต็นท์ที่นี่ พี่เจ้าของเขาบอกว่าฟรีหมดครับผม บริการแขกที่เข้าพักฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โอเคเดี๋ยวผมเดินพาไปชมห้องน้ำ ตรงนี้บริเวณนี้ก็กางเต็นท์ได้นะครับกางเต็นท์ได้หมดเลยนะ ตอนนี้มันเช้าอยู่ยังไม่มีแขกเข้าพักครับ เอ้ยยังไม่มีแขกมาคาเฟ่ ตรงนี้ก็เป็นจุดเพื่อนๆไม่ได้มากางเต็นท์ก็มา กินกาแฟนั่งเล่นได้นะครับมีอาหารขายด้วย นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำอีกจุดหนึ่ง ห้องน้ำจะมีแยกชายหญิง อันนี้น่าจะเป็นผู้ชาย อ่า ครับ อ๋ออันนี้เป็นห้องน้ำ ครับเก๋มากตกแต่งเข้ากับบรรยากาศมากๆ มุมนั่งเล่นที่นี่ก็เยอะมากนะครับ เก๋ๆทั้งนั้นแล้วก็มีบ้านพักด้วยนะครับ ไม่ได้ว่าจะมากางเต็นท์อย่างเดียว แล้วก็มีคาเฟ่อย่างเดียวนะครับ นี่ก็บ้านพักแล้วก็บ้านพักอีกสองหลังตรงจุดลานกางเต็นท์โซนสองที่ผมพาเพื่อนๆไปดูเมื่อวานนี้ ครับผมพูดไปอะไรไปแล้วบ้างอะเรื่องไฟบอกไปแล้ว เรื่องไฟเรื่องห้องน้ำมีสองโซนนะครับลานกางเต็นท์ผมถ่ายให้ดูแล้วที่จอดรถนะครับ แล้วก็ราคาผมบอกไปยังอ่ะบอกเพิ่มก็ได้ราคานะครับเขาจะคิดเต็นท์ละสองร้อยบาทนะครับพักได้สองคนนะครับส่วนกิจกรรมที่มีทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถเล่นได้หมดนะครับเพื่อนๆดูนะกว้างขนาดไหนมีถึงขนาดเนี่ยครับเน็ตเนี่ยให้เพื่อนๆมาเล่นวอลเลย์บอลชายหาดได้ครับผมแล้วก็ในโซนสอง มีสนามฟุตบอลให้ด้วยโซนสองจริงไม่ได้โม้มีสนามฟุตบอลให้ด้วยคือที่นี่มาแบบว่าสุดอ่ะจะมาเป็นกลุ่มหรือจะมา กับครอบครัวนี่มีกิจกรรมหลากหลายแน่นอนผมการันตีนะครับผมเพื่อนเดี๋ยวลากันไปที่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับที่นี่นะครับชื่อว่า
Seven Heaven Camping Lanta ค่ะ
ครับผมส่วนผมจะไปที่ไหนอีกยังไงฝากเพื่อนๆกด subscribe ติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าผมจะมารีวิวเกี่ยวกับลานกางเต็นท์นะครับพยายามจะทำให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ ติดขัดตรงไหนขาดเหลือตรงไหนเพื่อนๆเม้นถามได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe นะคะ
บ๊ายบาย